โรงเรียนแสนสุข สนุกสุขสันต์ อยากมาโรงเรียนทุกวัน มาเจอเพื่อนเพื่อนดีจัง happy ทุกวัน มีความสุขดี สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีครับ คุณครูหนูมาโรงเรียน มาฝึกอ่านเขียนเรียนเล่นด้วยกัน มาอ่านหนังสือกัน คุณครูเรียกมารวมกัน มารวมกันฟังนิทานดีๆ happy happy มาโรงเรียนดีๆ มีความสุขจัง สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อนวันนี้เราเล่นอะไรกันดี กระดานลื่นไม้กระดกชิงช้าสีสนุกดีสนุกจัง มาเร็วมาเล่นกัน เด็กเด็กล้อมวงเข้ามา คุณครูจะพาทำกิจกรรมดีๆ happy happy มาโรงเรียนดีๆ มีความสุขจัง สวัสดีค่ะ คุณครู สวัสดีครับ คุณครูหนูมาโรงเรียน มาฝึกอ่านเขียนเรียนเล่น
สนใจสมัครเรียนว่ายน้ำให้น้อง ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางเพจ Swimming Kids Thailand หรือติดต่อสอบถามได้ตามสาขาใกล้บ้าน ตามรายละเอียดที่ขึ้นให้ได้เลยนะครับ
Happy มาโรงเรียนดีดีๆมีความสุขจัง สวัสดีจ้าเพื่อน